ฟึบ ดูสิครับพอเราเป่ารวมกันมันมีหลายสีสวยมาก สวัสดีค่ะวันนี้จะช่างมาดูหูเลยค่ะดูรีวิวแตนเต้ ลูกโป่งวิทยาศาสตร์นะครับ มันมีสีสีนะครับที่มันมีสีแดงแล้วก็สีเขียว แล้วก็สีฟ้ากับสีเหลืองครับนี่ ครับ แล้วในหลอดนี้ก็จะมีลูกโป่งอยู่ข้างในนะครับแต่เราก็ต้องบีบลูกโป่งเข้ามาในหลอดนะครับ เดี๋ยวเรามาลองแกะเล่นกันดูนะครับ สีเขียวเอ๊ะโอ้อึ๊บ หลอดนี้ ขั้นตอนแรกเราต้อง เอานี้อันนี้ลูกโป่งในหลอดบีบเข้าไปในหลอดอันนึงครับ มาเยอะมากเลย ฟึบฟึบฟึบโอ้ ไงเนี่ยโอ๊ยจับ บีบบีบ ชืบปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ชืบปึ๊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 บ ปึ๊บ อือ อึ๊บอึ๊บนี่ค่ะพอเรา เอาม้วนอย่างนี้ได้เลยใช่ไหมครับแล้วก็มาเป่าตรงนี้นะครับ เราต้องเป่า อย่าให้ลมมันออกตรงนี้ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วใช่ไหมครับเราต้องโอ้ยเราต้องปิดตรงนี้นะครับต้องปิดตรงรูไม่ให้มันรั่วมานะครับก็อีก ปิดปิดปิดไปปิดไปนี่ครับเห็นไหมคะ อ่ะอีกปิดนี่วะ พี่โอ้ เด้ง ว้าว้า ปิด เย้ ไปไป เย้ ตอนเป่าเสร็จก็หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะมันก็จะลูกใหญ่ๆนะครับผม นี่ค่ะ โอ้สีแดง มันใสมากเลยครับสีแดงปึ๊บเฮ้ยไปไปหนีมันหนีครับทุกคน ต่อไปเรามาลองสีฟ้านะครับ ดูสิครับทุกคนมันใหญ่มากนะครับพอจะเป่าครั้งนี้ครับดูสิเห็นไหมครับมันใหญ่มากเลยโอ้โห นี่ครับวางเลยนี่ว้าว ชิปนี้ครับ เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดูนะครับ เป๊ะโอ้โหลอยสูงมากครับคน ว้าโอ้โหไว้นู่นดูแน่ ถ้าพอโหอันนี้เราจะมารวมกันหลายหลายสีนะครับผมเรามาลองเป่ากันแบบหลายๆสีนะครับ
Okay.
พอแล้ว ซึบซึบ ดูสิครับพอเราเป่ารวมกันมันมีหลายสีสวยมาก เป็นสีรุ้งไปแล้วครับ ผมโอ้ รั่วรั่ว รั่ว นี่โอ้โห พี่ครับเห็นไหมมันสีรุ้งเลย สีรุ้งสีรุ้ง แถมมีสีขาวติดไว้ข้างบนด้วยครับ โอ้สีส้มสีเขียวสีฟ้าสีแดงเห็นไหมครับมันมีหลายสีมากเลยเป็นสีรุ้งไปแล้วครับ ว้า ฮะ ไปไป ไปโอ๊ย แต่ว่าตอนที่เราเป่าอะเราต้องเป่า น้อยนะคะเพราะมันเราจะทำให้เราปวดแก้มได้นะครับ แล้วตอนนี้ทุกต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ทุกนะครับบ๊ายบาย